ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แม่นอีหลีเด้อพี่น้อง ช่วงนี้เป็นทั้งกรดไหลย้อน เป็นทั้งเจ็บ ว่าเจ็บไหล่ก็บ่แม่นเนาะแบบคือจั่งเส้นเส้นมันแบบว่ามันมีปัญหาแล้วมันเข้ารักแร้จั่งซี้นะเราก็ติดไหล่จั่งซี้แหมพี่น้อง แต่ว่า ก็ก็บ่ได้เป็นหลาย แต่ว่า ถ้าเรา แบบบางอิริยาบถมันก็จะเจ็บจั่งซี้นะ มันใส่มือบ่ได้เต็มที่จั่งซี้แหมใส่แขนบ่ได้เต็มที่จั่งซี้นะ บัดนี้มาเป็นกรดไหลย้อนอีก ก็ หาอีกล่ะ หาความรู้ใน YouTube นี่ล่ะ บำบัดตัวเอง กายภาพบำบัด นวดฝ่าเท้า อืม ก็ได้ผลอยู่เด้ นวดแป๊บเดียว กระตดจั่งซี้นะ แม่นอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้เว้าเล่น ก็ดีขึ้นอยู่จั่งซี้นะค่ะพี่น้องค่ะ แฮ่งอั่น ยิ่งอากาศหนาวเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาว ของของในรัฐนิวเซาท์เวลส์ วันนี้สิบสามองศา ทั้งฝนตก ทั้งอากาศหนาว พออากาศหนาวถึงแม้จะแดดออก ก็พากันไปย่างบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะพอพอหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยลมมันสิแห้ง นี่มันมันจะเลอขึ้นมา พอลม <coughs> อ่า พอลมแห้งบัดนี้ ถึงแม้สิแดดออก ก็หนาว แห้งหนาวอยู่แล้วแฮ่งไปเจอลมจั่งซี้แหมแฮ่งหนาวคักจั่งซี้นะ พากันบ่อยากออกบ้าน นั่นล่ะพี่น้องบางวันก็ทำคลิปไม่ทัน หาหัวข้อบ่ได้จั่งซี้นะ บ่รู้สิเว้าเรื่องหยังให้กันฟังจั่งซี้เนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังจั่งซี้นะค่ะ บางทีมันคิดไม่ออกจริงๆ ก็เลยเฮ็ดคลิปทั้งกินทั้งเว้านั่นล่ะพี่น้อง พูดเรื่องเป็นกรดไหลย้อนเนาะ อัน เวลาเรากินเข้าไปเราก็สิเจ็บท้องเนาะพี่น้อง <laughs> บัดนี้ คิดเห็นก่อนหน้านี้คิดคิดคิดว่าถ้ากลับเมืองไทยฉันจะกินอะไรบ้างสินะ อันนี้ฉันก็อยากทุเรียนฉันก็อยากแกงหน่อไม้ฉันก็อยาก แกงเห็ดฉันก็อยาก ซุปหน่อไม้ก็อยากตำบักหุ่งเจ้านี่ก็แซ่บ ลาบเจ้านี่ก็แซ่บจั่งซี้นะ นึกถึงบรรยากาศที่เมืองไทย มานี่บวกกับอากาศหนาวอันนี้ก็นวดฝ่าเท้าเจ้าของอยู่เด้นี่ บวกกับอากาศหนาวบัดนี้ เฮ้คิดฮอดบ้านคัก คิดฮอดบ้านอยู่อยู่เมืองนอกนี่ บางเวลานี่ แปสิเป็นซึมเศร้าพู้นเด้พี่น้อง ซื้ออัน เมล็ดฟักทอง เมล็ดฟักทองที่แกะแล้ว ในร้านร้านร้านเอเชีย <coughs> แซ่บบ่ ก็เลย อ่าอ่านสบ่บ่ทันได้อ่านฉลากดอกแต่ว่าเบิ่งในก็รู้ว่า มันเป็นเมล็ดฟักทองเนาะ พะเยเลยว่าข่อยข่อยว่าว่าแม่นเด้พะนะ I don't think so เพิ่นว่า บัดนี้เลยไปให้เพิ่นอ่านฉลากแม่นอีหลี ซื้อมากินกับอัน โยเกิร์ตยามมื้อ เช้าโยเกิร์ตกับ
Put salted butter on it.
นมสด ขอกินน้ำ มีแต่ฉันกินซื้อมานะ เป็นน้องก็สิขอกินนี่ล่ะเป็นซิมเบิ่งว่าเอาแซ่บได้ปะนะ ที่นี่จะมี เมล็ดธัญพืชขาย แบบหลายไหมคะ หลายเลย อันนี้น้ำหนักสองขีดครึ่ง สามเหรียญกว่า ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาท สองขีดครึ่งว่าเป็นได้หน่อยๆเนาะ เฉพาะในมันเนาะค่ะ ฉันจะกินกับมัน โยเกิร์ตยามมื้อเช้าใส่นมใส่นมสดไหมพี่น้อง มันเป็นน้ำโยเกิร์ตบ่ เป็นกรดไหลย้อนนะ อันนี้ก็พูดไปก็นวดฝ่าเท้าให้ตัวเองไป แต่ว่าไม่ได้เป็นเป็นดูอยู่ <coughs> เป็นบ่อย เป็นบ่อยเพราะว่าคิดว่านะอันนี้หาเหตุผลเข้าข้างกับของ ก็คือ เรามีกิจกรรมนอกบ้านแล้วก็พอไงเราก็มีนัดหมอดูสิเนาะ หรือเรามีธุระข้างนอกบ่อยอย่างสิแทบทุกวันเลยพี่น้อง ได้ออกบ้านแทบทุกมื้อ แต่ว่าที่นี่เนาะการจราจรรถไม่ติด พื้นที่ที่ที่มีนัดหมายนี่ เหมือนกับเฮาอยู่ในเมืองสิมันเลยบ่บ่บ่ได้ใช้เวลาสิแม่พี่น้อง แม่แม้กระทั่งนัดหมอ กะกะเวลาได้เลยจังซี่นะ จังพะเยเรานัดหมออยู่ไข้เอามาจังซี่ ถึงก่อนก่อนเวลาออกก่อนเวลานัดเนี่ยแค่ยี่สิบนาทียังออกก็ได้จังซี่ไหมแต่ว่าไปฮอดก็คือเขาพบหมอเลยจังซี่ไหม <laughs> แต่ว่าก็ก็ไม่เคยมีอุปสรรคว่ารถติดหรือหยังสินะแล้วแล้วที่นี่ขับรถตาม speed limit เนาะเขาจะติดป้ายตลอดเนาะ อ่า speed ร้อย ร้อยนี่คืออยู่ถนนมอเตอร์เวย์เนาะ แปดสิบหกสิบจังซี่ก็คือ รถทุกคันไปตาม speed limit มันก็เลย รถเรียกว่ารถบ่ติดจังซี่เนาะ คือกะเวลาได้เลยคำนวณเวลาออกบ้านได้เลยจังซี่เนาะ มันมันดีนะพี่น้อง เมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวัน ทั้งหลายทั้งสิ้น หลายเป็นสิบสิบมากกว่าสิบชนิด เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า พร้อมกินไหม เอียงก่อนแมคคาเดเมียแมคคาเดเมียที่นี่ก็จะปลูกเป็นโซน ราคากะ วันนั้นซื้อมากิโลหนึ่ง สิบกว่าเหรียญ กำลังคำคิดคำนวณราคานะ วันนั้นครึ่งกิโลไม่ใช่กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งอะซ้ำๆบาทเท่าเลยพี่น้อง แมคคาเดเมียนี่ กิโลหนึ่งกับแปดเก้าร้อยด้วยเนาะ พอๆกัน แต่ว่าคนที่นี่นิยมกิน นิยมกินเมล็ดธัญพืช ทุกอย่างเลย ตอนอยู่เมืองไทยเนี่ย กินเมล็ดฟักทองเขาว่ามันฆ่าพยาธิเนาะ แต่ว่า อยู่นี่เนี่ย บางคน เพื่อนที่อยู่ในสมาคมเนาะสมัยก่อนพากันไปเล่นไพ่ เล่นไพ่เพราะเป็นการพนันยุดอยู่นี่เล่นแบบว่านับแต้มแพ้ชนะซื่อๆ เราเป็นสมาชิกสมาคมอ่าชมรมเนี่ยเข้าไปกับ อ่าจ่ายเงินคนละห้าเหรียญหรือเท่าไหร่นี่แหละ ห้าสองเป็นสิบกับว่าร้อยหนึ่งสองคนกับสองร้อยอย่างสินะสองร้อยกว่าบาทไทยอย่างสิไหม เล่นตั้งแต่ หกโมงเย็น ก็เลิกสี่ห้าหกทุ่ม อ่าผู้เพิ่นเล่นแบบว่าเพิ่นม่วนเนาะเพิ่นก็เลิกพุ่นละหกทุ่มพุ่นละ พูดอยู่ฟิกทีพุ่น ขับรถไปประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีอยู่นะ ติดบุลงกอง บัดนี้ เขาจะเล่นช่วง หกโมงเย็นเลิกเลิก <coughs> สี่ทุ่มห้าทุ่มมันว่าแต่ว่า ฉันกับพ่อใหญ่เนี่ยสี่ทุ่มกับกลับแล้วสินะ เมื่อยฉันฉันเป็นคนนอนดึกบ่ได้พี่น้องต่อกันฟัง บัดนี้ ก็เลยว่า คือเขาก็เล่นแบบว่าผ่อนคลายเนาะคนอยู่นี่เนาะอ่าเป็นเป็นชมรมผู้สูงอายุเด้อพี่น้อง บัดนี้ ฉันเลยบอกพ่อใหญ่ว่าฉันฉันเมื่อยหลายหรอกอะขับรถย่ำคืนนี่ฉัน ย่านอันตรายอย่างสิเนาะ คันเจ้าอยากเล่นซื้อมาเล่นกับข่อย <coughs> ก็ก็ซื้อก็ซื้อมาเล่นอีหลีแต่ว่าเล่นสองคนก็บ่แม่นล่ะก็บ่ม่วนแต่ว่าเป็นเล่นนำหมู่บัดนี้เจ้าของเล่นบ่เป็น เล่นเกมที่เขาเล่นน่ะเขาต้องสอนเฮาสิไหมคะ สอนเนี่ยเฮาบ่เก่งเฮาบ่ถนัดเสียมันมันทำให้ เอ่อ คู่ที่เขาเล่นนำเฮาเสียมันบ่ม่วน เขาไปเพื่อม่วนน่ะนะเขาไปผ่อนคลายไหมคะเขาไปเพื่อม่วนสินะ พ่อใหญ่เลาก็ฟังฉันอยู่พ่อฉันว่าเออบ่บ่ บ่ม่วนปานใดจังซี้นะ ก็เซาไป มีกิจกรรมหลายอย่างที่ ที่เลิกไป บางทีเล่นไพ่ก็มีช่วงกลางวันก็มี คนที่นี่ มันเป็นเขาเอ่ยมาเป็นสังคมอย่างหนึ่งไหมคะ นี่นี่เขาจะใช้คำว่า social life ไปตีปิงปองคือกัน อืม ก็สิมีแบบว่า ไปกินอาหาร